คำว่าสิคำนี้เลยคืออะไรเนาะคุณเนยแนะนำนะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่คุณเนยใช้บ่อยนะ ชื่อว่า Thai to English นี่เดี๋ยวคุณเนยขึ้นไว้ให้นะคุณเนยใช้เว็บไซต์นี้บ่อยมากนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ข้อมูลในเว็บไซต์อธิบายไปก็ได้
ไทยคิดแอคคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับครูเนยไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก วันนี้ครูเนยก็จะมาตอบคำถามทุกคนเกี่ยวกับการเป็นครูสอนภาษาไทยออนไลน์ให้กับชาวต่างชาตินะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ครูเนยนั่งอยู่ที่บ้านนะคะ ปกติแล้วครูเนยก็ไม่ได้แบบใส่สูทอะไรแบบนี้หรอกนะทุกคน แค่อยากให้มันดูเป็นทางการขึ้นเฉยๆ เห็นไหมอยู่บ้านจริงๆนะคะ ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ เห็นไหมชิลๆมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลัง สนใจเกี่ยวกับอาชีพนี้อยู่นะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษากันได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูเนยจะฝากลิงก์แชทของเพจแล้วก็เว็บไซต์ของโรงเรียนเราไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเนยจะมาตอบคำถามยอดฮิตของทุกคนนะคะ เรื่องแรกก็คือ เวลานักเรียนชาวต่างชาติ เวลาฝรั่งถามคำถามยากๆ หาคำตอบได้ที่ไหน เคยเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นไหมคะ โอ้แม้กระทั่งสามี คุณแฟน หรือไม่ก็ลูกๆถาม คุณแม่มึนตึ๊บอ่ะคุณเนยยกตัวอย่างเช่น คำว่าสิ แปลว่าอะไร What does it mean สิ คุณแม่ก็จะ ค้างไปเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณเนยจะมาสอนเคล็ดลับให้นะคะ จะเริ่มจากอยากแนะนำให้ทุกคนศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการสอนภาษาให้ชาวต่างชาติ จะค้นจาก Google จาก YouTube จากช่องทางไหนก็ได้นะคะ โดยให้ตัวเองเริ่มมีความรู้คร่าวๆมาก่อนเนาะ ช่องทางที่ครูเนยแนะนำนะคะ ก็เราสามารถ search เข้า Google ได้ง่ายๆเลยนะคะ ว่าสอนภาษาไทยให้ฝรั่งแบบนี้เลยเนาะ หรือไม่ก็พิมพ์เข้าไป YouTube ก็ได้นะ หรือไม่ก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องใดก็พิมพ์เรื่องนั้นเลย เช่น how to pronounce Thai language แบบนี้เลยนะคะแต่วิธีนี้เนาะ เราก็ต้องใช้เวลาหาข้อมูลนิดนึง เพราะข้อมูลมันเยอะมาก มันเป็นข้อมูลดิบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ขอคุณเนยขายของนิดนึง ใครที่สนใจอยากเรียนการเป็นครูสอนภาษา การเป็นครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาตินะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ ไทยคิด Academy ตอนนี้เปิด คอร์สสอนภาษาไทยให้กับ ชาวต่างชาติแบบ train การเป็นครู สอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รุ่นที่ 14 แล้วเนาะค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ inbox มาได้เลยเนาะบอกว่าดู YouTube ครูเนยแจกส่วนลด 500 บาทนะคะ ทักไปได้เลยนะคะ บอกว่าเห็นครูเนยอธิบายเรื่องนี้เลยอยากได้ข้อมูลนะคะ 500 บาทเท่านั้นทักไปครูเนยแจกส่วนลดวันนี้เอาล่ะทีนี้กลับมานะคะ หลังจากเราดูข้อมูลคร่าวๆจาก YouTube แล้วเนี่ย เราเริ่มสอนจริง ก็จะเจอปัญหาอีกแล้วทุกคน เช่น คำว่าสิคำนี้เลยคืออะไรเนาะครูเนยแนะนำนะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ครูเนยใช้บ่อยนะ ชื่อว่าThai to English นี่เดี๋ยวครูเนยขึ้นไว้ให้นะครูเนยใช้เว็บไซต์นี้บ่อยมากนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ข้อมูลในเว็บไซต์อธิบายไปก็ได้ เช่น มัน can't translate in English so you have to explain แบบนี้เลยนะคะ ใช้ ตาม pattern ของเขาได้เลยเนาะทีนี้อะไรอีกคะ นอกจากขั้นตอนนี้เนาะเราสอนไปเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า บางครั้งอ่ะ เราอธิบายไม่ถูกจริงๆ เช่น sometimes I heard ได้ like ได้สิ but sometimes ได้พิซซ่า what does it mean how different between two words ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถ Google ให้เขาได้ในตอนนั้นใช่ไหมคะ เราก็ตอบไปตรงๆได้เลยนะคะว่าเดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอบมั่วเนี่ยไม่ดีนะคะ พักแป๊บหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้ หรือไม่ก็ถ้าเราเคยคุ้นๆข้อมูลนี้อย่างเช่น เคยเรียนมาแล้วกับไทยคิดนะคะ เราก็ค้นนิดนึงอ๋อแล้วรู้เลยว่าจะต้องเข้าไปค้นอยู่ตรงสไลด์นี้ในกลุ่มแชทเราก็เอาข้อมูลตรงนี้มาได้ทันทีเนาะเอาล่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังข้อมูลสนุกๆ อย่าลืมนะคะ ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก คุณแม่ๆที่กำลังหาครูสอนภาษาไทยให้ลูกนะคะ หรือคุณกำลังอยากจะหาอาชีพเสริมนะคะ ครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาตินี่ เป็นงานที่ดีมากเลยทำอยู่บ้านได้ด้วยเลี้ยงลูกไปทำงานไปเนาะ <laughs> อย่าลืมนะคะใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้ครูเนยขอลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าสาระดีๆ มาอีกแน่นอน ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก